5 4 3สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องเดียร์ สกายปาร์คค่ะ
ทักทายกันหน่อยวันก่อนเห็นว่ามีข่าวคราวเรื่องไปแจ้งความตำรวจยังไงฮะ
<laughs> ค่ะก็มีแบบขึ้นโรงพักกันนิดหน่อยนะคะก็สาเหตุก็คือมาจากการเกิดการเข้าใจผิดกันก็คือมีแฟนคลับคนหนึ่งคือเขาก็ปลาบปลื้มในผลงานของเราอะไรเงี้ยนะคะก็คือเป็นผู้ชายแต่คือแบบสงสัย เกิดการเข้าใจผิดก็คือฝ่ายหญิงคิดว่าเราอ่ะเป็นแฟนของผู้ชายคนนั้นเสร็จทีนี้ก็แบบมีการมาโวยวายมาถามเราว่าเฮ้ยเราเป็นแฟนกับคนนี้เหรอหนูก็บอกไปว่าจริงๆไม่ใช่นะคะพี่อาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดแต่เหมือนแบบฝ่ายคู่กรณีเขาไม่ยอมฟังคำอธิบายอะไรจากเราเลย ก็ขู่เราหลายๆอย่างทั้งด่าเราอะไรสารพัดทั้งๆที่แบบหนูก็พยายามแบบพูดกับเขาดีๆว่าเอออย่าใช้อารมณ์นะคือแบบมีอะไรก็คุยกันตรงๆถามหนูได้เพราะคำตอบที่หนูตอบทุกอย่างมันก็คือความจริงเสร็จปั๊บ ก็กลายเป็นว่าเขาไม่ยอมอ่ะเขาก็เลยขู่เราว่าเดี๋ยวจะโพสต์ขึ้นหน้าเฟซว่าเราอ่ะเป็นแฟนกับผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ยคือจ้องจะทำลายชื่อเสียงของเราอย่างเงี้ยค่ะเสร็จหนูก็เลยคิดว่าต้องไปปกป้องชื่อเสียงของตัวเองแล้วก็เลยตัดสินใจ จะไปแจ้งความอะไรเงี้ยค่ะใช่
ครับแล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไงฮะเนี่ย
คือจะจบยังไงตอนนี้คือเขาก็เงียบไปแล้วอะนะคะเพราะว่าหนูก็บอกเขาแล้วว่าหนูมีหลักฐานทุกอย่างว่าหนูไม่ได้เป็นคนผิดฉะนั้นใครจะทำอะไรยังไงหนูก็ไม่กลัวอยู่แล้วฉะนั้นคิดว่าถ้าเกิดมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาจริงๆก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของทางตำรวจเป็นคนจัดการดีกว่าค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนผิดฉะนั้นเรารู้ว่าตัวเราเองถูกต้องเราก็ไม่กลัวอะไรอยู่แล้วค่ะ
คืออธิบายซ้ำครับว่าคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยคือแบบจริงๆน่าจะฟังเหตุผลกันสักหน่อยอะนะแต่คือคู่กรณีประมาณว่าอารมณ์ร้อนมากบอกว่าไม่รู้เรื่องของคุณไม่เกี่ยวฉันจะประจานคุณอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะใช่
แล้วนี้จะมีวิธีการในอนาคตต่อไปไงฮะกับเรื่องแฟนคลับที่เข้ามา
อืมจริงๆก็คือแบบหนูว่าการเป็นศิลปินอ่ะมันเหมือนเป็นดาบสองคมอ่ะ คือแบบมีแฟนคลับมาติดตามอะไรเงี้ยคือเราก็แค่ทักทายตามปกติต้องคุยกับเขาบ้างอยู่แล้วถ้าเราไม่คุยเดี๋ยวก็โดนหาว่าหยิ่งพอเราคุยมากเกินก็กลายเป็นแบบเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็เลย คิดว่าสงสัยต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะใช่ระมัดระวังตัวในการแบบใช้คำพูดการคุยกับคนนู้นคนนี้ค่ะเราต้องระวังตัวเองมากขึ้น
ขอบคุณครับ
ค่ะ